สมวย
<laughs> สบายดีพี่น้อง
โอ้ยมันอยากคัก มันคักอะไรกูก็คักนะ
เออแต่อีตน
เออ
เอ้ยมุ้ยมาใส่เอ้ยมุ้ย
ใช่
เจ้าสิไปใส่
มาหายากูบ่มียาหายมื้อหนึ่ง 4,000 3,000
เออเว้ยพี่น้องเอ้ยเรามาแต่ย่างมาแต่พุ่นเนาะพี่น้อง
ยายังเจ้าหายอ่ะ
ยากูเขาขายยาเม็ด
เราคนบ่นั่นเลย
เจ็บเส้นเจ็บเอ็นยาเม็ดน้อยๆน้อยๆแหล้ว
เออเจ้าละไปหายบ่หายมื้อหนึ่งก็ได้ก็เอามื้อ
3-4 พันกีบ
อยู่กับไผเดี๋ยวนี้อยู่ในเฮือนน่ะ
3-4 พันกีบ
มือได้มือบ่โอ้ยเฮือนกู้มันจะไปหัวจักตายแล้วใกล้เฮือนปะกุ๊ก
โอ ยไปหับ โอ
บ่
้
เด้
อยู่กับไผเดี๋ยวนี้หาอยู่
อยู่กับไผฮู้แล้วเฮือนเจ้าค่ะ
อยู่นำบักโจอยู่เห็นหยังเดี๋ยวนี้ยังหยัง
อ๋อถามซื่อๆ
อยู่นำบักโจเห็นหยัง
เออ
เออเราอยู่นำบักโยนำมัน
เราอยู่แต่สองคนนะพี่น้องเด้อใต้ต้นละ
อยู่ต้นเรา
อยากกินกาแฟอยู่บ่ใช่
กินกาแฟนม
เออ
เออ
กินแล้วคำสื่อกิน
เออสิซื้อให้ดอก <laughs> เอาเรา
เหลือใจอยู่กูชื่อเราสูงพัง เอาเพื่อนบักดาวเนี่ยมัน
เออ
มานั่งนำเรา
คือบ่ปากกูบ่น้องเคยว่านะฮะ
เออเป่าก่อน
เออ
ดาวมันคือบ่ปากกูเนาะยายน้องขี้คุยเนาะคือว่ามันทางมัน
เออ
เออ
รวยหรอบ่
เออเป็นอะไรอะมุ้ย
รวยหรอบ่มันคือบ่ปากน้องกูตะกี้มันเห็นเพื่อนกูมันคือบ่ปากน้องมันป้าตะขี้คุยได้กูเบิ่ง
ใต้ต้นเลยนะพี่น้องนะเฮือนเรา มีแต่คนแบบว่าอัน
มันทำมันปากได้มันเดี๋ยวนี้
บ้าบ่พอจังหมดเลย
ป้ากูว่า
พี่น้องเฮือนเรามีแต่
ยาหมู่บ่ว่าหมู่บ่ปาก
คนคือเรานี่แหละ ย่างไปหารับจ้าง
หมู่มีเฮาบ่มีคือหมู่
แต่ละมื้อก็ ย่างไปหาหับจอกรับจ้างนะ
โหเนาะมันเนาะ
พี่น้อง
เนาะ ช้างเห็ดเรือน
ย่างเลาะหารับจ้างซักเครื่องบ่ไอ้มุ้ย
เอ้ยไผให้กูเฮ็ดหยังกูเฮ็ดกูบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
อย่าถือสาเราเด้อคันเราเว้าโคมมันก็
ธรรมดาก็มีของมีคู่หลายคนแล้ว
อันอยู่แต่สองคนบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
บ่มีอันนั้นเลยได้เนาะ
ปุ่นอีปุ่นแม่พันเอ้ย
อันน่ะไอ้กึกก็เสียแล้วเนาะ
อีปุ่นแม่เอ้ย
เออก็แม่ก็เชียร์แล้วเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้โทรนำไผพี่น้องโทรมาบ่
เออ
พี่น้องมึงโทรมา
บ่
ฮะ
สิเอาเงินให้เจ้ากินกาแฟนมเย็น
เออเราให้นั่นแหละอีต้นเราก็มุ้ยนะ
โอ้ย
ที่ต้นเราน่ะใช้แล้วหั่นใบ 10เฮาก็บ่มีเงินดอกแต่เฮาสิให้
มีคนใดมื้อนั้น มื้อมีมื้อบ่และเฮ็ดยากก็ว่ามันสิมีคุมื้อคุมื้อ
เออเราหายามื้อหนึ่ง4,000กีบ
เออ4,000 3,000นี่แหละเขาให้เท่าไหร่
แล้วเงินน้อยก็คือบ่เห็นมีว่าพี่น้องบ่มีเงิน
รู้สึกเลขบ่เถอะ
บ่ถือก็ให้เจ้ากินกาแฟนม
เอ อมึงยังบ่ลืมบุญคุณกูเนาะ
เออเอาคนบ้านเดียวกัน
ไปเลยนะคุม นะคุมเตงไปเรื่อยๆคุมหาหาไปหลินเลยตะกี้
เออ บ่
ไปหลินน้ำอีพองตะกี้คุมสี่ฮะ
กินกาแฟเด้อฮะ
เจ้าบ่
เออแต่ตะกี้กับฝากมันคนละนางพองฮะ
กินต้นลา นั่นน่ะ น้องย่างเลาะคู่มือเนาะแก้วกันเนาะ
โอ้ยมือ
บ้า
แล่นเอ้าก็บ่หยังวะ
ละมือบ่มือโควิดฉันแห้งบ่เลาะโอ้ยขอบมุกขอบใจโควิดกูแห้งบ่เลาะ
โอ้เราก็ฮู้จักย่าน เราก็ย่านเราก็ย่านโควิดได้พี่น้อง <laughs> เนาะสมวย
โอ้
เออ
เราก็คนมันอนาคตฮู้จักเฮาตั้งแต่
ยยากแท้
แต่น้อยๆแต่เฮายังเออ
เฮายังน้อยๆแล้วเนาะ เฮือน
แม่น
เราก็
3,000
พอบ่
สี่
จักพันแหละ
3,000 หาให้เออ3,000
ใส
เออหาเงิ
นี่
่
นน้อย
สอง
เด้อ
2,000 3,000
เออเออ
เลย
เอา
แล้วกาแฟซอง
เอาให้เราอีกเออเรา
ให้อีกนี่
กินแต่กาแฟซอง
กินกาแฟซอง
ให้มันเป็น
โอ้ยขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบใจอุ้
อันเป็น 10,000 เด้สองคนนั่น
ย วันไปลินแถวไว้ภาษาเกอเลยตะกี้ค่ะ
หายซ้ำได้ซ้ำมีแหละเอ้ยเอ้ย
เห็นอยู่เจ้าย่างไป
แถวคุ้มสูงค่ะ กับเพื่อนพระเฒ่าซาเท่านั้นโอ้ยยายโควิดบ่ไป
เราก็เฮือนเราก็ บ่มีไผแม่เราก็
เลิกไปโควิด
แม่เราก็เสียได้เนาะแม่ก็เสียได้เนาะ
เสียแต่ดนแล้วเนาะไปดนแล้วเนาะ
โอ้ย 98 9 ปีเลยแม่ฮะ
เออ 8-9 ปีแล้วก็
เฮ็ดเทือนเราพอดีเราเสียเลยเฮ็ดเทือนนะคะ
เฮือนเราก็มีแต่คนแบบว่าอันบ่
บ่พอเพียงมันบ่สมบูรณ์พอได้ก็ว่าบ่
มีแต่คนบ่สมบูรณ์เด้อพี่น้องหมดคนอยู่ในเฮือนเลย
คนบ่สมบูรณ์เฮ็ดไรซะบัก
มีแต่ลาวนี่แหละใครแน่น่ะ
โย
ตะกี้ไอ้กือกะตีแต่คนเนาะเราเป็นบ้าเนาะเราเป็น
เออ อันนั้นก็ตี
เออบ่ให้ว่า
กือเด้พี่น้อง
แต่คน
ไรแต่ตัวเองนี่มัน
เราก็ได้กินอยู่น้ำบ้านอยู่น้ำเมืองแหละแล้ว
เข้าสเปกกันนะ
เราก็ตีเจ้าอยู่บ่เออมวย
ก็ย่างเลาะ ย่างเลาะแล้ว
ไอ้กือตะกี้
ตี ไป
ย่างเลาะก็ได้กินน้ำแต่บ้านแต่เมืองเลย
แกล้งผู้หญิงใส่กระป๊อบเฮือนหัวซานก็บ่ได้ก็ตามก็เขาบักดาวตะกี้ค่ะเออ
เอ อ ก็แม่นแหละมี่
พยายามเราบ่ตีเราก็บ่ตีบ่
โอ้ยมื้อใดมันสิบ่แกล้งใส่
อันน่ะ เออ
บักจื้อกับ จิงโยคือกัน
มาบ้านะเป็นไดมาบ้า
เพื่อนเราน่ะมีแต่คนบ่เต็มเด้อพี่น้องเด้อ
สี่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 
บ่มาบ้านะเป็นอะไร
คนมา
มีแต่คน
มาบ้า
โอ้ยอยู่หนทางไหนนางเอ้ยเฮ็ดได้ซะ
บ่พอนะพี่น้อง
เขามาเฮือนบ่ได้ตีจ้ะบ่นะกะ
บ่ได้บ่ได้หายกูจักเทื่อบ่ได้ตีบ่ได้
เอ้ย
เอ้ยมาบ้าใครบ่ได้ให้บ่ได้ตีเอื้อย
เออ
เจ้าเป็นเอื้อยเด้เนาะหรือเนาะเป็นน้องเรา
อันยิงโยด้วยซะ
เอ้ย
อันยิงโย
จิงโยให้เป็นน้อง
ตีอยู่บ่
บ่ซี่ให้ตีซี่ให้ไอ้กึกได้ตอนมันยังค่ะ
โอ้
ซี่ไหลเมื่อป๊อบ่จิงโยพอแล้วอยู่
เออ ใครแน่นะที่เดี๋ยวนี้เข้าหา
เออมันใครเนี่ยอยู่นำกันใครเนี่ย
ที่ต้นเราพี่น้องเขาก็
อาจจะหายก็หายไผบ่หายก็บ่หายตัวเอง
ให้เรากินกาแฟ
มันหายเป็น
เฮาก็เห็นเราตั้งแต่จนน้อยจนเฒ่าใหญ่เนาะหากะสิมาเห็นอีกเราก็เลาะในบ้านในเมืองนี่แหละ
อืม
โอ้
เห็นเราซุมื้ออยู่
แล้วเราก็ถาม
ยเฮ็ด เฮือนน่ะเฮือนมีเฮือนดีผีใจก็ไปหมด
เอ้ยมุ้ยซื้อเรากับ พี่น้อง คันว่ามีเฮือนดอกเฮือนดีนี่ เรา
ไป
ไปซอยได้พี่น้องเอ้ยเราไปซอยได้เราไปซอย
เราล้างถ้วยล้างจาน
โอ
ไปเฮ็ด
เราบ่ได้แขะเวียก
้บ่ได้แค
เราบ่ได้แคะเวียก
เราบ่ได้
่คัน
ไผให้เงิน 10,000 20,000เราก็เอา
ติ ติแต่เขาว่าโอ้ยบ่ลูกหลานข่อยบ่อึดจ้ะลางคนค่ะเออ ไปหมด
10 20,000เราก็เอา
ทำบุญเออ
ได้
ใครมีหยอกมีงานใครแน่นะคะ
แหละ บ่แล้วสิซื้ออันนั้นให้สิ้นแต้มให้เด้อบัดแล้วเด้อ
ข่อยหั้นมักใส่ส่งได้วันนี้ได้โอ้
เออมันใส่ส่งบ่โอ
ยเขาบ่ใจ้บุญแท้บ่
ฮะ
ซื้อให้ใจบุญแท้
เออสิซื้อให้เอาก็ใจบุญแล้วจังซื้อให้
เอ้ย เอาส่งก็ได้ เต็งมักใส่ส่งเลยเดี๋ยวนี้
ส่งเอาเบอร์ใหญ่ๆอยู่เลยเนาะของเจ้าเนาะ
เออนะส่งใหญ่ๆส่งยืดน่ะ
เออ
เออส่งมาตวมมาเตรียมมาเลยเนาะ
เด้ส่งมัน
เออ
โอ้สิซื้อให้เราก็เนาะมวยเนาะ
ส่ งยีนส่งยีนส่งหยังก็ได้เต็งมักใส่ได้ส่ง
มาได้สิซื้อให้เด้อไอ้มุ้ยเด้อ อีต้นเจ้า
ถ้าคือ มันนี่ไปใส่ส่งวันนี้
บ่มีเบอร์ใหญ่ เบอร์
มีหาวผูกมีจังหลายห่านมี
อ่า
ไม่ใจบุญใจสิซื้อให้ใส่บ่คะ
เออ
ป้า
<laughs> เล่าว่า
ให้ร่ำให้รวยเด้อคันสิซื้อให้ใส่กะ
ไตต้นเราพี่น้อง
เลขสามโตเฮ้ย
อัน
อ้าว
แต่ละมื้อนะไผซื้อข้าวให้กินแต่ละมื้อค่ะ
ข่อยนี่แหละซื้อให้จิงโยกิน เป็นงานเป็นหยังก็บ่ซื้อกินนำกันไปเฮือนงานเฮือนคนนั้นเฮือนคนนี้ก็ไป
เออ เออ มีอยู่บ่คนซอยข้าวน้ำทำปลายื่นมือเข้ามา เอากินเด้อกินเด้อเขาให้กินอยู่บ่ อันน่ะคนข้างบอกข้างบ้าน
อันเฮือนงานค่ะ เฮ็ดงานฮะ โอ้ยจะกินแท้ผัดปีใหม่สักคนเขาแห้งซอ้ย
โอ บ่มีอยู่แม่นบ่คนซ้อยนะปีหมอกปีใหม่
โอ ซอยและปีใหม่สากลเขาให้มี
เขาซื้อข้าวซื้อน้ำให้บ่
ฮะเออเขาน้ำซ้ำปลาเออเขาซอยหมด
มีคนซอยเราอยู่เด้อพี่น้อง ก็ใครอยู่มันยังมีคน
บ่คนทางไกลได้ให้ได้
เออ
บ่แม่นคนชิโนเฮาคนทางอื่นให้คูปี
เออ บ่แม่นคนเซโนเออ
มีบ่เข้าบ่
เออ เขาซื้อให้อันใด
เออเขาซื้อมาต้อน
โอ้ เขาซื้อมาฝากเราจักมีจักข้าวเด้อพี่น้องใครแหน่กันนี่มันยังมีคนอยากคนสงสารเนาะคนเมตตาสงสารเรา
แล้วก็ คนสงสารซอยปีใหม่สากลอันแบบว่า
แม่น อืม
อันนั้นเขาให้คูป้ีปีหน้าจักแลปี
โอ บ่
จักแลปี
เขาให้ครูปี้บ่เขาให้เจ้านะคันปีใหม่มา
เออ เออ
อ๋อแส
จักแลปีนี้
ตะกี้
ดงว่าอันหยังเนาะอันหยังเขาซื้อ
เนาะเอ้ยมุ้ย
เออ
มาให้ทำบุญเขาอยากทำบุญเนาะเขาเลยซื้อ
เออปี
เดี๋ยวนี้
ให้เจ้าเนาะเอ้ยมุ้ยเนาะ
ใหม่เขา
ตะกี้อันเฮือนเจ้าหันนั้น
เราครอบครัวเรานั้น
ตะกี้แม่เจ้าก็โตเนาะ
เดี๋ยวนี้เหลือสามคนพี่น้องเอ้ย
ตะกี้แม่เราก็เป็นเปี้ยนะตอนบ่ตายนอนแต่ในเตียงลุกบ่ได้
บ่ เออ เออ
โทรแล้วแม่
อันเอ้ยมุ้ย
เออ
เพื่อนเข้าหัน อันหยังมีจักคน มีจักคนทั้งหมดเลยนะ
รวมเบิดรวมเบิดกับน้องเจ้า
รวมไอ้น้องเจ้าฮะอะไร
เฮ็ดหยัง
บ่ถามไอ้คือก็
ตาม
ตายแล้วอันนั้นก็คนบ่เต็มเด้อพี่น้องเด้อก็
มีแต่ตัวเองกับยิงโยกับเอื้อยอันเอื้อยยองก็อยู่ต่างประเทศแล้วก็กับอ้าย้เป็ดเท่านั้นแหละ
อืม โอ้ โอ โอ้
จักเล็บผูน
เสียสติอยู่จักอันนั้นเป็นคน
มีแต่มาบ้ายิงโยแล้วก็ไอ้กูตาย
เอ
เออบ้า
หัน
อกันนั้นแหละโอ้โหงานการลงตลาด
หมดเนาะ เป็นบ้าหมดเด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาชิ้นนี้ไผ่โอ
เออ้
ย เอาได้
เออ กับ
ไปให้กินค่ะ
เป็นคน บ่พอกันสี่ห้าคนเนาะ
ชิ้นชุบชิ้นยังเอาให้
เหลือแต่คนบ่พออยู่เฮือนน่ะเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย
เขาให้แล้วล่ะเขาให้ซื้อเอาชิ้น
มีแต่คน 50 50 30กับ50นี่แหละ
โอ้ยอะไรค่ะ
อีกคนหนึ่งอ่ะ เป็นบ้าเลยแหละเนาะ
เออ
ไล่ตีแต่คนเนาะน่ะเนาะ
ไผเว้าแล้วนาง
เออ
โอ้ยแต่ก่อนยังเคยถือกันขี่หิน
อะไรกะ
คอยกระถือขี้ฮีดแล้วเลย
แล้วกัน
อย่าวังอย่าวังโอ้ยเฮ็ดได้ซะ
เรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย ไล่ตีแต่คนละเราผู้หนึ่งน่ะจักสิว่าแนวใดเนาะ
อันบ่แล้ว
เอาเอ้ยเฮาสิไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ไปก็เด้อมุ้ยเด้อ
โทรนำไผนะว่านำไผนะ
ไปใต้อีต้นเจ้าเนาะ ฮะ
ว่านำพี่น้อง
เออเว้านำพี่น้องเอาสบายดีพี่น้องแหน่เห็นว่า
พี่น้องกับไผ
อยู่ไสก็สบายดีแหน่
สบายดีแม่พี่น้องฮะ
เออ
สบายดีแหน่เอานบนี่หั่นแหละเขาเห็น
เท่ากันนะกินนั่นน่ะ
ไผ
อยู่เฮ็ดจังซี่
สบายดีเออสบายดี
เออตาอีต้นเราสบ
อยู่ไสแหละอยู่ไสแล้วพี่น้องเจ้าหา
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยจะเป็นคักเนาะ
เพิ่นสบายดีพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เอาแน่
แน่นอน เด้อบัดนี้เฮาสิซื้อส่งให้เด้อ
เออ
สิซื้อส่งกับเสื้อให้เจ้า
พี่น้องอันใครอยู่ไทยบ่
เออ
เออ
เอาเสื้ออันนี้บ่
เสื้อมากระแล่ง
บ่แล
เสื้อมากระแลง้
บ่
วเอาเสื้อ
บ่ เอาเสื้อ
งามๆซิ่งๆแล้ว
โอ้เสื้องามๆซิ่งๆสมวยเสื้องามๆเออสิ
เออเราอยากซิ่งได้
ตลาดบ่มีบ่เฮ้ย
ซื้อมาให้ เออ
ตลาดนี่ก็มี
เออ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 เด้อเด้อไอ้มุ้ยเด้อจ้าเด้อ
เออ
ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
บ๊ายบายพี่น้องนะแม่
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายพี่น้อง
ชื่อใครฮะ
เอ้ยมุ้ยหรือเอ้ยมุ้ยก็
สาวมุ้ยชื่อเราฮะ
สาวมุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ อีต้นเพิ่นเด้อจ้า พี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ได้เสื้องามจักหน่อยเด้อ สิซื้อให้เด้อเอ้ยเด้อ บาปเราพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานกัน มีแต่คนเนาะ บ่พอฮอด 50 ซ้ำนะเนาะ บ่ฮอดซ้ำ สาว พี่น้องเอ้ย เฮากันเนาะ อันนั้น ขโมยไปพ้อลาวโดยอันบังเอิญพี่น้องเอ้ย เฮา
แม่น แม่น
อันนั้นเฮาว่าเฮาสิไปนั่นเนาะ ไปตลาดแลง
ว่าสิไปตลาดแลงก็ไปเห็นลาวย่างง่อยๆ มาพี่น้อง นุ่งสิ้นแต้มอยู่ใต้ต้นลาว
เฮาก็เลยอันแวะทักทาย
แวะทักทายลาว ถามลาว
เฮือนลาวก็ที่เฮาฮู้ก็บ้าหมดนั่นแหละพี่น้อง ลาวก็
แต่กี้เด้อ
40% ลาวก็
หยุด แต่กี้เฮือนลาวน่ะหัวเบิ่ง คงมีแต่คนบ้าเบิดเฮือนเนาะแต่กี้เนาะ แล้วบัดนี้แลนั้น มีคนส่งอันถ่ายรูปบอกเอื้อยลาวอยู่ต่างประเทศ แล้วว่าแม่เจ้าว่าบ่มีหม่องนอนแล้วเฮือนหัว
แม่ลาวเสียเหิงแล้ว
แต่โดนแต่กี้ แต่คราวสมัยแต่กี้เว้าสู่ฟังอันนี้เนาะ
แม่นๆ
เออ เพราะว่าไผก็บ้า บ้าเบิดเฮือนน่ะนะพี่น้อง แล้วบ่มีไผมาสร้างมาสา
อ้ายกับผีบ้า ลาวบ่เอื้อยกกหมู่ อ้ายแล้ว
บ่ อยู่ต่างประเทศน่ะเอื้อยกกเฒ่าแล้วนะฮะ แต่ส่งเงินมาให้เฮ็ดอันก่อเฮือนพอดีอยู่นะ บ่ได้หรูหราดอก เฮ็ดพอวิด พอดีฝนบ่ฮั่วใส่เขาว่าสิซะ ห้องเดียวพี่น้องเอ้ย ให้เขาเจ้าอยู่ฮะ เขาบ้าเบิดเฮือนนะ เอื้อยมุ้ยนี่ก็ได้ประมาณ 50% ไคกว่าหมู่ในเฮือน ฮอดอยู่ ไคกว่าหมู่
ลาวก็ย่างเลาะหารับจ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พอได้กินได้หย่ำลาวพี่น้องเอ้ย เฮากับสมวยก็เลยให้ลาวกินกระป๋องกาแฟเล็กๆ น้อยๆ แม่นเนาะ
อีต้นเนาะ
อันน่ะเดี๋ยวสิซื้อเสื้อให้ลาวอยู่ ซื้อส่งกับเสื้อให้ลาวอยู่ อยากได้งามเด้ลาวก็เนาะสมวย <laughs> ลาวก็อยากนุ่งงามเด้พี่น้องเอ้ย ลาวก็ได้ ลาวว่า
ได้งาม
บุญ ไปบุญบ่ว่าซั่นเนาะ เอากัน
เพิ่นว่าใจบุญไผเด้ ใจบุญมาซื้อให้
น้อง น้องลาวก็เป็นบ้า อ้ายลาวก็เป็นบ้า บ้าหมดเฮือน
อันผู้บ้าแฮงๆ นะ ไอ้คือปากก็คือบ้า บ้าเรียรอเห็นไผกะตีนะฮะ
ตีหมด
มาบ้าก็ตีเลย ตายแล้ว ยังเอ้ย
มาบ้า มียิงโยอย่าง โอ้ย บ้ากันหมดเฮือนเลยพี่น้อง
ใกล้บ่ได้มีแต่ตีเนาะ
นี่แหละ นี่แหละเนาะ ชีวิตคนพี่น้องเนาะ
เลือกเกิดบ่ได้
เลือกเกิดบ่ได้ อันนี้เลยค่ะ เขาสั่งว่าเฮาเห็นลาวย่างเสาหาบเมื่อย เฮาก็เลยให้ลาวกินน้ำกินในกินกาแฟพี่น้องเอ้ย
ลาวมักกินกาแฟ
น้ำใจเฮาเล็กๆ น้อยๆ แม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เลยเอามา เลยถ่ายเอาลาวให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าลาวก็เนาะ เฮาอีต้นสงสารลาว เฮาก็ซื้อส่งซื้อเสื้อให้ลาวอยู่พี่น้อง บัดแล้วก็เฮาไปอันกินตามคลิปสาวหมวยต่อเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ
ลาเนาะ
คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้า ฝากช่องสาวหมวยชวนชิมเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องสาวหมวยชวนชิมเด้อจ้า เป็นกำลังจิตกำลังใจให้สาวหมวยชวนชิม
ไปหาน้องเมียวันใด
เออ ว่าสิไปหาน้องเมียวันพฤหัสเด้อจ้าพี่น้อง สิออกแต่เช้าเนาะ เพราะว่ายางรถสาวหมวยมันก็บ่ค่อยดีปานใด สิค่อยไป
สาวหมวยก็
อากาศมันร้อน
มันอากาศมัน
อยากไปหา
ทางมันไกลเนาะ
แม่ มันไกล สมมุติก็อยากไปท้าทายเอาว่าแบบอันคนคิดอีต้นคนอนาถาหลายอยู่ แต่ว่ามัน
แม่น เฮาคิดอีต้นลาวแล้วเฮาจังถ่าย แล้วจังว่าเฮาอยากซอยเหลือลาวนะพี่น้องเด้อ
แม่นๆๆ
กันเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้า บ๊ายบาย พี่น้อง คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ